โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมา หนึ่งหนึ่ง กับ สามสิบ ล้านนะครับ เซตที่ผมจะใช้ไป หนึ่งหนึ่ง ก็เป็นเซตนี้เลยนะคนดูก็เป็น หมัด Superhuman วี หนึ่ง แล้วก็เป็น ดาบซูซุยนะ ก็เป็นดาบหนึ่งที่ผมเคยชอบนะเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่า มันสู้อย่างอื่นไม่ได้เลยนะ ดาบนี้แบบมันโดนไม่ใช่โดนอะไรหรอก มันมีดาบที่โกงกว่านะเออก็คือพวกทูชิตะอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวตอนนี้ผมก็รอ สามสิบ ล้านเข้ามาในเซิร์ฟก่อนนะคนดู ก่อนอื่นเลยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe ก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการชนะ สามสิบ ล้านนะคนดู ตอนนี้ค่าหัวผมก็ สิบแปดล้านเจ็ดแสนนะ ก็ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะ แต่ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนกดไลค์กดติดตามผมจะสามารถเอาชนะเขาได้ครับคนดู ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เขาก็มาแล้วนะ สามสิบ ล้าน เดี๋ยวเราก็ไปสู้กันเลยมาออกมาออกมา เหมือนว่าเขาจะเล่นเป็นสายปืนนะเฮ้ยเปิดก่อนเลยอะใจเย็นดิ เดี๋ยวเข้า safe zone ไม่ใช่ safe zone เข้าไอ้นี่ก่อนที่โคโลเซียม เอาชิบหายเข้าไม่ได้เฮ้ยเกินไปเป้า เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนว่า สิบเก้า ล้านจะมาเยือนเซิร์ฟด้วย แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามี ยี่สิบ ล้านไม่ใช่เรามี สามสิบ ล้านคอยแบกอยู่นะ เฮ้ยทำไมมันเข้าไม่ได้วะโอ้รอสีแดงหมดก่อน โอเคเข้าได้ละ ถ้าซุยๆผมเล่นไม่ไหวนี่ผมจะเปลี่ยนดาบนะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะดวลกันประมาณสามรอบพอแล้วกันนะ มาทุกคนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกัน เอา เฮ้ยไอ้เหี้ยใครวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เหมือนว่าจะไม่ปลอดภัยแล้วล่ะดูดิ โอ้ดูพวกขี้เสือกดิเกินไปเป้า เฮ้ยเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ ดูดมา มันตีไม่เข้ามันก็ยังพยายามมาอยู่หน่อยพวกนี้นี่ ความพยายามสูงชิบหายเลยเฮ้ยเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ เอาทุกคนเซิร์ฟหลุด เอาเน็ตผมหลุดอ่ะทุกคน โอ้โหจบละ มาทุกคนเริ่มใหม่เมื่อกี้เซิร์ฟมาหลุดไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ไม่น่าจะเป็นเพราะเน็ตผมหรอกมั้งเพราะว่าเมื่อกี้แบบเหมือนว่า ไอ้สามสิบล้านมันก็จะหลุดเหมือนกันนะน่าจะ มารอบนี้แหละทุกคนผมจะไม่แพ้ละ ผมอาจจะเงียบเลยนะทุกคนเพราะว่าต้องเอาจริง อุ้ยแรงจังวะ โอ้โหแค่ skill เดียวแล้วเนี่ย สายปืนงั้นสินะ อ้าวว่าไงไอ้หนุ่มว่าไงว่าไง โอเคเรียบร้อยโอ้โหชนะได้สักที โอเคตาแรกก็ผมชนะไปนะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแต่ถ้าทุกคนยังไม่ได้กดนั้นก็ต้องกดตอนนี้เลยนะ มารอบสอง
ไอ้สัส
เฮ้ยโอเคเรียบร้อยโอ้โหรอบสองจบไปอย่างดี มาทุกคนอีกรอบนึง ผมลืมบอกทุกคนไปนะว่าน้องเขาเล่นในมือถือก็อาจจะเล่นแบบได้ไม่เต็มที่นะเพราะว่าผมเล่นในคอม เหมือนว่าสายปืนเป็นสายที่น้องเขาไม่น่าจะถนัดมั้งเพราะว่าส่วนใหญ่ผมเห็นแต่เล่นแต่สายดาบ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะชัยชนะอยู่ข้างหน้าเราแล้วทุกคน โอ้โหยังจะโดนอีกเนาะ ตายไหมอุ้ยไม่ตาย ถ้าซุยๆผมอัปเกรดนี่บอกเลยว่าน่าจะรู้เรื่องอยู่นะ เฮ้ยไม่ตายโอ้โหอะไรวะ โอ้โหอีกนิดเดียวเอง โอเคเรียบร้อยโอ้โห ในที่สุดก็เอาชัยชนะมาได้สักทีอะไรจะต่อ เอาจะต่ออีกเหรอ โอเคโอเค เฮ้ยดากอนไทเดน คาบูซ่า เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้กดผิด โอเคล็อกโดน โอ้โห ฟันฟันฟันไม่น่าโดน เฮ้ยไม่มี skill โอ้โหโอ้โหแต่ดาบผมมี โคตรพลาดเลยเมื่อกี้ทุกคนถ้าแบบใช้ skill ดาบนี้น่าจะชนะได้อยู่เมื่อกี้ โอ้โหโซไม่ไป โอเคเรียบร้อย ชนะสี่รอบติดแล้วทุกคนเป็นเพราะทุกคนกดไลค์กดติดตามผมผมเลยชนะสามสิบล้านได้นะ เฮ้ยอุ้ยโพโพโพ มาดิ อือหือ ปาดไปตึงๆ ถ้ามีโซต่อนะน่าจะแบบไปแคนเดอร์เบิร์ดได้ เฮ้ยไปตายอีกนิดเดียวโอเคเรียบร้อยโอ้โหวิ่งมาโดนบูซี่ <laughs> โอเค อะไรจะต่ออีกเหรอ เฮ้ยพอแล้วมั้ง โอเคเอาจะต่อเหรอโอเคได้ได้ได้ไม่มีปัญหา มาเอาเป็นว่ารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกันนะคนดู เฮ้ยโอ้โหชิบหายโดนคอมโบเต็ม
Are you? I bet he's not recording. Are you recording?
โอ้โหเกือบตาย อุ้ยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ปืนพิษอย่างแรง โอ้โหเกือบตายเลยเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเล่นจูก่อน เฮ้ยโอ้โหโดนได้ไงวะเชี่ยโอ้โหตายไหมเฮ้ยโอ้โห โอ้โหไม่รอดวะ โอ้โหอย่างแรงเฮ้ยไม่ได้การละอย่างนี้ต้องเอาคืนต้องเอาคืน มาตาม โอ้ชิบหายละเกือบตายโอ้โหโคตรแรง เฮ้ยโอ้โหไม่มี skill บูซี่ เอาเดี๋ยวไม่โดนเหรอน่าจะเปิดฮาคิทัน เฮ้ยโอ้ชิบหายละ เฮ้ยโดนสวนว่ะโอ้โหเกือบตาย บูซี่ไปโอเคโดนได้อยู่ โอเคเรียบร้อย อันแน่รู้ทันรู้ทัน ชิบหาย เฮ้ยกดไม่ติด อุ้ยโอ้โหกดซุยไม่ติดเมื่อกี้ โอเคโดนไป สองต่อ บูซี่ไม่โดน ดูด โอ้ไม่มี skill ต่อเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อย ผมชนะกี่รอบวะเนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะโอเคครับทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะทุกคนคลิปนี้ขอห้าสิบไลค์นะครับโอเค ก็หวังว่าจะ enjoy คลิปที่ผมทำนะทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายครับ